จังหวัดชายแดนภาคใต้ยังคงเฝ้าระวังต่อเนื่องนะคะ หลังจากมีพรกฉุกเฉินค่ะ ทั้งนี้ก็เพื่อเป็นการสร้างความเชื่อมั่นให้กับพี่น้องประชาชน ขยายไปอีก สาม เดือนค่ะ ไม่มีพื้นที่ในการปรับลดเพิ่มเติมค่ะ เจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงจังหวัดยะลายังคงคุมเข้มความปลอดภัยในพื้นที่นะคะ และพี่น้องประชาชนค่ะ โดยจุดตรวจด่านตรวจหลักทางเข้าอำเภอเมืองยะลาค่ะ ด่านตรวจลอง เน้นการตรวจเข้มรถยนต์ รถจักรยานยนต์ ผู้ต้องสงสัย กลุ่มเป้าหมายคนตามหมายจับ วัตถุสิ่งของต้องสงสัยเพื่อเป็นการป้องกันการก่อเหตุและสร้างความเชื่อมั่นให้กับพี่น้องประชาชน หลังปรากฏข่าวสารความเคลื่อนไหวของกลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรง เตรียมก่อเหตุในพื้นที่เมืองกรุงปีนัง และพื้นที่บริเวณใกล้เคียง เพื่อสร้างสถานการณ์ความไม่สงบในรูปแบบต่างๆ ต่อเป้าหมายที่เป็นทหาร ตำรวจ อส ตอบโต้เจ้าหน้าที่ของการเปิดแผนเชิงรุกในการเข้าควบคุมผู้ต้องสงสัยหลายราย รวมถึงห่วงที่ผ่านมาค่ะในพื้นที่ของจังหวัดยะลาและพื้นที่ในจังหวัดชายแดนภาคใต้ยังคงมีเหตุการณ์ไม่สงบเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องทางด้านของผู้บังคับบัญชาค่ะได้มีการเน้นย้ำให้เพิ่มความเข้มงวดในการเฝ้าระวังการก่อเหตุของผู้ก่อการร้ายค่ะ ขณะเดียวกันค่ะทางด้านของคณะรัฐมนตรีได้มีการขยายระยะเวลาการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินที่มีความร้ายแรงในพื้นที่ของจังหวัดนราธิวาสยกเว้นอำเภอยี่งอ อำเภอสุไหงโกลก อำเภอแว้ง อำเภอสุขิริน จังหวัดปัตตานียกเว้นอำเภอยะริง อำเภอปานาเระ อำเภอมายอ อำเภอไม้แก่น อำเภอทุ่งยางแดง อำเภอกระเพาะ อำเภอแม่ลาน และจังหวัดยะลายกเว้นอำเภอเบตง อำเภอรามัน อำเภอกาบัง และอำเภอกรงปีนังออกไปอีก สาม เดือนค่ะ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จนไปถึงวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และยังไม่มีการปรับลดพื้นที่แต่อย่างใดนะคะ เนื่องจากในหลายพื้นที่ยังมีพื้นที่ก่อเหตุของกลุ่มผู้ก่อการร้ายอยู่ค่ะ